โมทนาคุณสุมิตรานาคดีผู้มีบุญ ผู้ค้ำจุนพระพุทธศาสนา ท่านอภิมหาเศรษฐีผู้มากด้วยบุญญา ศิษยาของมหาปูชนียาจารย์ ท่านนั้นเหมือนดวงดาวเด่นอยู่บนดิน ที่ไม่สิ้นแสงในที่ทุกสถาน เพราะดวงบุญท่านนั้นไม่มีประมาณ ด้วยผลทานที่ทุ่มทำสุดชีวี ทั้งถวายร่วมสร้างบุญเภสัช บุญของวัดก็ทำอย่างสุขี หล่อพระบรมพุทธเจ้าด้วยฤดี สุขเปรมปรีเพราะทำทีละสีองค์ ยังมีบุญอุปกรณ์ผลิตสื่อ คือเครื่องมือที่ถวายให้พระสงฆ์ ให้พระสร้างสื่อสีขาวที่มั่นคง เพื่อดำรงพุทธศาสตร์ให้อยู่นาน ยังมีบุญสืบอายุพระศาสนา ให้ธรรมาของพุทธะได้สืบสาน รวมเป็นปลื้มที่ไม่มีประมาณ เพราะผลทานนั้นกลั่นเป็นบารมี มาครั้งนี้เป็นประธานงานผ้าป่า 29 มีนาวันเลิศศรี จากผู้ตามเปลี่ยนมาเป็นผู้นำที่ ทำความดีมากกว่าใครผู้ใด จากดาวดินเปลี่ยนเป็นดาวบนฟ้า แจ่มสง่ากลางนภาดูสดใส เป็นต้นแบบให้ดาวดินรุ่นต่อไป มีฝันใฝ่จะเป็นดาวบนนภา ขอบุญที่ท่านมาเป็นประธานใหญ่ จงอวยให้ท่านมีทรัพย์เท่าเวหา ให้รูปงามเหมือนดั่งเทพธิดา ให้ปัญญาเหมือนพระสารีบุตรนั้น ปรารถนาสิ่งใดก็สมหวัง หากจะนั่งสมาธิก็สุขสันต์ เพราะใจหยุดนิ่งโดยอย่างเร็วพลัน ธรรมสัจจรรย์ผุดเกิดขึ้นในกลางกาย ให้ได้อยู่ในวงบุญพิเศษ บุญญาเขตโพธิสัตว์ที่มุ่งหมาย ขนสัมสัตว์ให้พ้นจากอันตราย สู่สุดสายสุดธาตุธรรมทุกชาติเอ่ย
สักวันบุญนั้น อันแสนยอดเยี่ยม จะเทียมทัดฟ้า มหาสมบัติจะเต็มแผ่นดิน